สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนจะมาแนะนำสายฟรีนะคะสำหรับคนที่แบบ เล่นสายฟรีไม่เติมไม่อะไรอย่างนี้ ก็ถ้าถามว่าวิธีการเก็บทอง ในเกมนี้ก็จะมีการเคารพ อันดับแล้วก็ โบนัส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเก็บสะสมชุด ก็จะได้หนึ่งร้อย หรือไม่ก็การผ่านด่านในเรื่องราว ก็จะได้เพิ่มมาอีก ประมาณ อาจจะพันหนึ่ง หรือไม่ก็การรับตำแหน่งต่างๆก็จะได้เพิ่มมาอีกพันหนึ่ง โอเคนะคะเดี๋ยวฝนก็จะ แนะนำ ให้ดู อ่ะก่อนอื่นเลยกดมาที่คำว่าออกวังค่ะ อ่ะแล้วก็ มาที่คำว่าวังจงกง ก็จะมีการเคารพอยู่นะคะ เข้าไปเลย นี่ค่ะจะมีคำว่าเคารพอยู่ การเคารพ จะรีทุกๆเที่ยงคืน วันหนึ่งสามารถเคารพได้แค่หนึ่งครั้ง การเคารพหนึ่งครั้งเราก็จะเคารพคนไหนก็ได้ค่ะแล้วแต่เราเลย เคารพหนึ่งครั้งก็จะได้ทองหนึ่งครั้ง แต่ก็จะได้ตามอันดับที่เราอยู่ อย่างเช่นใครอยู่อันดับ ซูเฟยเชื่อเฟยอะไรอย่างนี้ก็จะได้สูงขึ้นไปอีกยิ่งระดับสูงยิ่งได้ทองสูงนะคะในการเคารพ แล้วก็ อันดับค่ะตรงนี้อยู่อยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็วิธีได้ทองอีกหนึ่งอันก็คือ การ เคารพอันดับ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะมี power เรื่องราวผู้ติดตามอันความสนิทชุดเสน่ห์ อะไรประมาณนี้ก็เคารพ ก็จะมีเคารพอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงคำว่าเคารพ อันนี้ก็ จะรีทุกๆเที่ยงคืนวันหนึ่งก็สามารถเคารพได้หนึ่งครั้ง แล้วก็บางครั้งอาจจะมีเงิน เพิ่มเป็นคูณสองก็จะได้หนึ่งร้อย สำหรับการเคารพก็จะเคารพได้ สมมุติอ่ะเรื่องชุดก็จะได้ประมาณสิบบาท แต่ถ้าเราไปเสน่ห์อะไรประมาณนี้แล้วถ้า มันครบเปอร์เซ็นต์ที่แบบ เขาจะมีให้อะเนาะเขาจะมีให้คูณสองหรือคูณอะไรสักอย่างนี่แหละก็จะได้ร้อยหนึ่ง โอเค แล้วก็ โบนัสออนไลน์ ตัวนี้ก็จะได้กระจกห้าสีหนึ่งอัน ทองอีกยี่สิบบาท สำหรับสายฟรีนะคะ แล้วก็การรับตำแหน่ง ถ้าเราขึ้นตำแหน่งตามที่เขากำหนดมา เราก็จะได้ทองในอีก หนึ่งพัน บาท แล้วก็ทองในเรื่องราว นี่ค่ะ ในนั่นแหละตามเนื้อหาที่เขาให้อ่าน ก็ถ้าเราเก็บสะสม ตรงแผนที่ตรงเนี้ย เนี่ย ได้ สะสมครบแล้วก็จะมีพวกทองสองร้อย แพ็คม้วนอัพ แล้วเราก็จะได้กรอบ วิธีการเก็บก็คือ เราต้องผ่านด่านสิบ ทุกๆด่านให้ได้ เนี่ย ด่านสิบตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย แล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ พอครบแล้วเราก็มากดที่แผนที่เนี่ย เราก็จะได้ของขวัญตามที่เขากำหนดเลยแต่ละด่าน แล้วก็ การได้ทองก็มีอีกวิธีหนึ่ง กดเข้ามาตรงนี้ดูค่ะ คำว่า quest อ่ะ พอเราทำ quest ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วอ่ะ บางครั้งเราก็จะได้ทองเพิ่มอีกแปดสิบบาท มัน อันนี้น่าจะแล้วแต่ดวง อันนี้น่าจะแล้วแต่ดวงนะคะ ประมาณนี้แหละ แต่ฝนก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่กับทองใน quest นี้ แล้วก็การเก็บสะสมชุด ก็จะได้ทองเพิ่มอีกชุดละร้อย อ่ะ เนี่ยค่ะ สะสมตรงเนี้ย เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่า จะได้ทองบวกร้อยหนึ่ง ถ้าเกิดเราสะสมเพิ่มอีกหนึ่งชุด ชุดละร้อย ชุดละร้อย ไม่ว่าจะสะสมสิบสองชุด สิบสามชุด ก็จะได้ชุดละร้อย ชุดละร้อย ชุดละร้อยเนาะแล้วก็วิธีซื้อชุดของสายฟรี ก็จะซื้อได้จากจวนหลิวลี่นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ จวนหลิวลี่ อ่ะ เขาจะ request ทุกๆ ภายใน หกสิบ วัน ราคาก็จะต่างกัน แล้วก็ให้ดูประกาศเนาะ แล้วก็การแลกชุดในจวนหลิวลี่ เราต้องแลกด้วยกระจกห้าสีนะคะ กระจกห้าสีสำหรับสายฟรีก็จะได้จากโบนัสลับที่ฝนบอกไป ต่อเอ ที่ฝนบอกไปตะกี้ แล้วก็ จะได้อีกวิธีหนึ่งก็คือ อันดับสนม อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันกันของสนมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันของสนมกันนะคะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดแข่งขันในระดับที่สูง อันได้ที่หนึ่งที่สองที่สามก็จะได้กระจกห้าสีเยอะ ขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าจะได้กระจกห้าสีก็จะเป็น กลุ่มที่อยู่ข้างบนเนี่ย อันเนี้ยได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างล่าง อันเนี้ยมันจะเป็น จำพวก ยาเม็ดอัพพลัง พวก ปลาเอาไว้ให้แมวกิน อะไรประมาณนี้แหละค่ะ จะไม่ได้กระจกห้าสีเนาะ แล้วก็ การสะสมชุด ก็จะมี อืม กิจกรรมลับ มาแต่ละช่วงเทศกาล ตอนนี้ก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนก็กำลังจะมาเนาะ ตอนนี้เซิร์ฟของฝนก็ อยู่ในช่วง เทศกาลตรุษจีน อ่ะ ลองกดเข้าไปดูเลยค่ะ นี่ก็จะมีชุดให้แลกสวย อันนี้จะต้องสะสม ฝูอวิน ฝูอวิ ฝอ ฝอ ฝู ฝูอวิน คือประทัด เราจะต้องสะสมในนี้ค่ะ ปีศาจเหนียน จะต้องใช้ทองซื้อ หรือไม่ก็ใช้เงินของเราก็ได้ค่ะ อันนี้สำหรับสายฟรีเนาะ ลองกดเข้าไปดูเลยค่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีให้ซื้อ อันนี้ใช้เงินของเราเลย ฟรีๆไปเลยใช้เงินของเรา ก็กดได้สูงสุดก็จะกดอยู่ตรงนี้ สูงสุดเขาก็น่าจะประมาณ อ่ะ ยี่สิบ เท่ากับ สี่หมื่น อันนี้ฝนซื้อไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เนี่ย พวกยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยทองอะไรอย่างงี้ก็จะใช้ทองซื้อ พอซื้อเสร็จเราก็เอามาแลกตรงนี้แหละค่ะ คำว่าแลกคะแนน นี่เราก็จะมีให้แลกตรงนี้ แล้วก็สำหรับที่ว่าจะให้แลกใน กิจกรรมที่ว่าตามช่วงฤดูที่ฝนบอกว่าเป็นกิจกรรมลับเนาะ บางครั้งก็จะมีอยู่มาในรูปแบบ ว่าให้ทำ quest หรือไม่ก็จะอยู่ ในโบนัสด้วยค่ะ เขาอันนี้เขาจะให้เราฟรีๆเลยเราก็ไม่ต้องทำอะไร ถ้าเกิดเป็นโบนัสออนไลน์ก็คือออนไลน์ให้ครบสองชั่วโมง แต่ถ้าทำ quest ก็จะทำ quest ตามที่เขาบอกให้ครบหนึ่งร้อยสี่สิบ เราก็จะได้มาเพิ่มตามจำนวนที่เขาบอก แล้วก็เอามาแลกตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดถามว่าเราจะดูยังไงว่า ชุดเนี่ย เราเก็บสะสมครบแล้ว หรือว่า ชุดนี้มี เครื่องตกแต่งภายในชุดยังไง อย่างเช่นแบบเนี่ยเรา เข้ามาในจวนหลิวลี่ใช่ไหมคะ แล้วเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ ชุดเนี่ย มันเก็บสะสมยังไง หรือว่าแบบ มันจะมองยังไงว่าครบเซตแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เราก็กดมาที่สมมุติฝนจะเลือก อ่า ไป ลองดูนี้ก็ได้ กระโปรงอันนี้ก็มากดที่ค่ะ ที่ตัวค้นหาตรงนี้เลยค่ะ เอาไอ้ แล้วกดคำว่าชุด พรีวิว แล้วกดตรงตัวชุดเลยค่ะ ก็จะมีแสดงรายการตรงด้านขวามือของเรา นี่ประมาณนี้ แล้วก็ลองกดมาที่อันใดหนึ่ง อ่ะ สมมติฝนกดผม แล้วก็กดกดคำว่าได้รับจาก อ่ะ เราก็จะรู้เลยว่าอันเนี้ยมันจะได้จากกิจกรรมไหน แล้วก็ การแข่งแฟชั่นวีค สำหรับสายฟรีก็แข่งได้นะคะ อันนี้ ก็แลกชุดได้เหมือนกัน มาตรงคำว่าแลกของขวัญเลยค่ะ ชุดอันนี้ ก็จะเป็นสายฟรี แต่ต้องเก็บสะสมการ์ด ตัวนี้ ชุดอันเนี้ยจะ request ทุกๆสองอาทิตย์ น่าจะใช่นะ ถ้าฝนจำไม่ผิดนะคะ อันนี้น่าจะ request ทุกๆสองอาทิตย์ ใช่ค่ะ ทุกๆสองอาทิตย์ต้อง request ชุดใหม่ อ่ะแล้วถามว่าการ์ดอันนั้นน่ะ น่าจะเป็นการ์ดซินอี้ การ์ดอันนั้นได้มาจากไหน ก็คือเรามาโหวตตรงนี้ค่ะ คำว่าข้าเป็นกรรมการ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีให้กดโหวต เราก็กดโหวตตามชุดที่แบบมันตรงคอนเซปต์เลยค่ะ คอนเซปต์ก็จะอยู่บนนี้ อยู่บนหัวตรงนี้ เราก็โหวตได้ตามใจชอบเลย โหวตปุ๊บ ก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ อ่ะ ถ้าเราโหวตครบสิบครั้ง ตรงนี้เขาจะมีจำนวนบอกอยู่ ให้มากดตรงที่กล่องของขวัญ ถ้าครบสิบครั้งแล้วนะคะ ให้กดตรงที่กล่องของขวัญ ก็จะได้การ์ด ก็จะได้รับการ์ดแปดสิบอัน การ์ดซินอี้ ก็จะได้ทุกๆแปดสิบอัน แปดสิบอัน ถ้าเกิดเราโหวตครบสิบครั้ง โอเคนะคะ แต่ถ้าผ่านเข้ารอบแฟชั่นวีคก็จะมีให้โหวตอีกแบบหนึ่งคือโหวตการใช้ทอง การใช้ทองจะต้องโหวตให้ครบสิบห้าครั้งถึงจะได้การ์ดซินอี้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็สามารถนำมาแลกชุดได้ แต่เราต้องเก็บให้ครบจำนวนตามที่เขากำหนดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคเนาะก็ถ้าหรือไม่ก็สำหรับใครที่อยากเติม เติมเพื่อแลกชุด ก็จะมีอยู่ตรงนี้ค่ะ สำนักศึกษา เขาจะมาเดือนละครั้ง แล้วก็จะมีชุดสวยๆ น่ารักน่ารักให้เราได้เติม ตอนนี้ฝนก็เติมอยู่ชุดนี้ เป็นชุดที่ก็เท่ๆดี เติม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้ เราก็จะอาจจะถ้าเกิดยังไงเราอาจจะได้ วี ไอ พี เพิ่มอีกหนึ่ง นี่เนาะ ก็วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็ถ้าฝนพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝนจะอธิบายให้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ฝน ขอบคุณมากเลยค่ะ